ต่อไปนี้เราก็จะเริ่มนับหนึ่ง โดยขอให้ท่านผู้นำฝ่ายค้านได้เป็นผู้เริ่มการอภิปรายไม่ไว้วางใจครับขออนุญาตที่ประชุมเริ่มต้นเลยนะครับขอเชิญครับ
กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ กับผมนายสมพงษ์อมรวิวัฒน์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดเชียงใหม่ ในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร ท่านประธานครับจากการที่พรรคร่วมฝ่ายค้าน ได้ ยื่นญัตติ เปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติ ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล ซึ่งได้ยื่นต่อท่านประธานไปเมื่อวันที่ 25 มกราคมที่ผ่านมา ผมขออนุญาต กล่าวถึงสาระสำคัญในญัตติดังกล่าวนักนี้นะครับ เรื่องญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคล กราบเรียนท่านประธานสภา ราษฎรข้าพเจ้า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้มี รายนามท้ายญัตตินี้ ซึ่งมีจำนวนไม่น้อยกว่า1 ใน 5ของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของสภาผู้แทนราษฎร ขอเสนอญัตติ ขอเปิดอภิปรายทั่วไปเพื่อลงมติไม่ไว้วางใจ รัฐมนตรีเป็นรายบุคคลตามมาตรา 151 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ตามรายนามดังต่อไปนี้ 1. พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม 2. พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี 3. นายอนุทิน ชาญวีรกุลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข 4. นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ 5. นาย พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย 6. นายณัฐพลทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ 7. นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน 8. นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวง คมนาคม 9. นายนิพนธ์บุญญามณี รัฐมนตรีว่าช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย 10. ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยมีพฤติการและเรื่องที่จะอภิปรายดังต่อไปนี้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลว ผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญา ไร้ความสามารถไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้ภาวะผู้นำ ไร้จิตสำนึกและความรับผิดชอบ มีพฤติการฉ้อฉลทุจริต ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต เพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่ง ให้กับตนเองและพวกพ้อง ท่ามกลางภาวะที่ประชาชน ดำรงชีวิตอย่างยากลำบาก และมีการระบาดของโรคโควิด -19 ยิ่งทำให้สภาพเศรษฐกิจ ดิ่งเหว ทั้งหมดเกิดจากการบริหารที่ผิดพลาดของตนเอง มีการใช้อำนาจแลกผลประโยชน์ ทำการทุจริตแพร่กระจายไม่ต่างไปจากโรคระบาด จนได้ชื่อว่าเป็นยุคที่การทุจริตเฟื่องฟู เบ่งบานมากที่สุด ไม่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เปิดเผยปกปิดการกระทำความผิดของตนเองและพวกพ้อง ไม่มีความรอบคอบระมัดระวังในการใช้จ่ายงบประมาณแผ่นดิน ไม่รักษาวินัยทางการเงินการคลัง ของรัฐ มุ่งประโยชน์แต่การสร้างความนิยมชมชอบให้กับตนเอง โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชน การกระทำอันเป็นการขัด กันแห่งผลประโยชน์สร้างความแตกแยกในสังคม ใช้กฎหมายเป็นเครื่องมือ ในการแสวงหาผลประโยชน์และทำลายผู้เห็นต่าง ปิดกั้นเสรีภาพในการแสดงออกของประชาชนและสื่อมวลชน ปล่อยปละละเลย ให้มีบ่อนการพนันกระจายไปทั่ว ไม่ยึดมั่น และศรัทธา ในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข
ประท้วงครับท่านประธาน ท่านประธานครับ
เชิญครับ
กราบเรียนท่านประธาน ผมขออนุญาตประท้วงในข้อที่69นะครับ คือท่านผู้อภิปรายนะท่านผู้นำฝ่ายค้าน ได้กล่าวถึงพระมหากษัตริย์ โดยไม่จำเป็นซึ่งมีเหตุผลกับท่านประธาน การที่ไปกล่าวถึงในตอนต่อมาอีกนะฮะ ล้วนแล้วแต่เป็นเรื่องที่ จะทำให้ สถาบันซึ่งทรงอยู่เหนือการเมือง ซึ่งจะต้องทรงเป็นกลางทางการเมือง แล้วก็ต้องระมัดระวังไม่ให้สถาบัน พระมหากษัตริย์ต้องถูกนำไปเป็น คู่แข่งหรือฝักใฝ่ทางการเมืองฝ่ายใดอย่างเคร่งครัด นะ ถ้ามีวิธีการใดดำเนินการก็จะมีผลเสียหายต่อความเป็นกลาง ดังนั้นท่านผู้อภิปราย ได้นำมาเสนอ ในการจะอภิปรายนี้ ล้วนแล้วแต่ เป็นการทำให้ มีปัญหาที่เสียหายต่อสถาบันดังนั้นจึงถือว่า ไม่มีความจำเป็นครับ ที่จะต้องอภิปราย ดังนั้นผมต้องขออนุญาตให้ท่านประธาน ด้วยกรุณาวินิจฉัย
ครับ
สิ่งที่ผมกล่าวมานั้นอยู่ในคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ
สมควรแล้วครับ
ครับมีผลผูกพันครับ
สมควรแก่ คำประท้วงแล้ว ท่านผู้นำฝ่ายค้าน อ่านยังไม่ตกหล่นเลยแม้แต่คำเดียวตามญัตติที่อนุมัติไว้ คำประท้วง ไม่มี การกระทำความผิดข้อบังคับใดๆเชิญต่อนะครับ
ท่านประธานฮะ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานนิดหนึ่งครับ ผมนายคารมพลพรกลาง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกลจากร้อยเอ็ด ผมก็ไม่มีวาระที่ต้องอภิปรายรัฐมนตรีท่านไหน แต่ว่า ต้องขอกล่าวพาดพิง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งข้อบังคับเนี่ย การกล่าวถึงพระมหากษัตริย์นี่กล่าวได้นะครับ
คารมครับ ต้องประท้วงประธาน
ท่านไปดูข้อบังคับท่านประธานครับนิดเดียวครับท่านประธานครับ
เดี๋ยวครับ
ไม่งั้นขออนุญาตท่านประธานครับผม
ไม่อนุญาตครับ
ท่านประธานครับถ้าไม่งั้นการประชุมไปไม่ได้
ประธานต้องทำผิด ไม่ครับเวลาจะ
ต้อง ท่านไพบูลย์ต้อง
คารมครับผมแนะนำในฐานะคารมเป็น คนที่มีความสามารถคนหนึ่งว่าเวลาประท้วงต้องยกมือและประธานชี้นะครับ ถ้าเราลุกขึ้นและพูดเองเนี่ย ถ้าสมาชิกใหม่ผมจะไม่ว่าอะไรแต่ว่า เราคุณคารมเป็นตัวอย่างคนหนึ่งเวลาอภิปรายที่อยู่ใน ข้อบังคับซึ่งผมก็ให้ความนับถือตรงเวลาแล้วก็ไม่เกินเวลาซึ่งไม่เคยมีประชาชนมาวิจารณ์นะ เพราะนั้นเวลาจะประท้วงต้องยกมือแล้วประธานชี้ถึงจะพูดได้ครับถ้าเรากดปุ๊บพูดเลยเนี่ย มันก็จะผิดข้อบังคับครับข้อเรียนว่าทั้งหมดนี้ได้วินิจฉัยไปแล้วครับก็ขอให้จบไปครับเชิญท่านผู้นำฝ่ายค้านต่อครับ
ครับขอบคุณครับ ไม่ยึดมั่นและไม่ศรัทธาในการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ทำลายและเป็นปรปักษ์ต่อการปกครองระบอบประชาธิปไตย
ท่านประธานครับ
ครับ
ทำลายความสัมพันธ์อันดี
ครับคุณยกมือประท้วงเชิญนะครับเชิญ
ระหว่าง
ขอบคุณครับท่านประธาน ผมไพบูลย์นิติตะวัน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคพลังประชารัฐ ขออนุญาตประท้วงตามข้อ 69 อีกครั้งหนึ่งครับท่านประธาน คือ ท่านประธานวินิจฉัยเมื่อตะกี้นะฮะ ผมก็เคารพนะฮะแล้วก็ผมก็ ไม่ได้กล่าวอะไร แต่ว่าเมื่อกี้มีทั้งผู้ประท้วงท่านประธาน แล้วก็ผมเห็นท่านผู้นำฝ่ายค้านก็ยังจะเอ่ยอีกนะฮะ
ครับ
ผมด้วยความเคารพครับ ผมไม่อยากจะให้ท่านประธานไปรับรอง ข้อความนั้นว่าชอบด้วยกฎหมายแต่ถ้าท่านประธานจะรับรองว่าชอบด้วยข้อบังคับนั้น ผมไม่ได้ว่าอะไรครับ ผมเลยต้องขออนุญาตประท้วงว่านี่มันไม่จำเป็นเลยที่จะต้องพูด
ประท้วง ท่านไพบูลย์ประท้วงประเด็นไหนครับ
ท่านผู้นำฝ่ายค้านซึ่งท่านน่าจะ
ประท้วง ท่านประท้วงประเด็นไหนฮะ
ละเว้นจากประเด็นนี้ ครับ
ประท้วงประเด็นไหนครับ
ประเด็นที่ท่าน ผู้นำฝ่ายค้านเนี่ยที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้ซึ่งผมยังไม่กล้ากล่าวเลยนะครับ นะผมไม่อยากจะซ้ำ
อนุญาตให้ ผู้นำฝ่ายค้านอ่านตามญัตติที่เสนอครับผมจับตาอยู่ว่าตกหล่นสักพยางค์ไหมยังไม่ตกหล่นครับ
แต่ขออภัยครับ
ยังไม่เกินสักพยางค์อนุญาตต่อครับไพบูลย์นั่งเถอะครับ
แต่ท่านประธานไม่ได้ไปรับรองความชอบด้วยการอ่านนะครับ
ครับ ผมคิดว่า
นะ
ไพบูลย์นะด้วยความเคารพนะครับ ไม่มีประโยชน์หรอกที่เราจะทำให้การประชุมวุ่นวายโดยในสิ่งที่ไม่จำเป็นถ้าจำเป็นแล้วผมเห็นด้วยแต่ว่าในกรณีนี้ได้พูดไปแล้วว่าญัตตินี้อนุมัติไปแล้วเขาต้องอ่านตามญัตตินี้ถ้าเกินสักคำหนึ่งเนี่ยผมก็จะ คอยดูแลเองครับครับเชิญต่อ
ครับด้วยความเคารพท่านประธานเช่นเดียวกันครับขอบคุณครับ
ครับเชิญท่านไพบูลย์เชิญท่านผู้นำฝ่ายค้านครับ
ทำลายความสัมพันธ์อันดีงาม ระหว่างสถาบันพระมหากษัตริย์กับประชาชน นำสถาบันเป็นข้ออ้าง
ท่านประธานคะ
เพื่อแบ่งแยก
ท่านประธานคะดิฉันขอ
ประชาชน
ครับ
ประท้วงค่ะ
คุณปรินาประท้วงฮะเชิญนะครับ
ค่ะท่านประธานคะดิฉันนางสาวปรินาไกรคุปต์สมาชิกรัฐสภาขอประท้วงผู้อภิปรายข้อ 69 เนื่องจากผู้อภิปรายเนี่ยกำลังกล่าวถึงพระมหากษัตริย์นะคะซึ่งผิดข้อบังคับการประชุมข้อ 49
ครับ
ห้ามกล่าวถึงพระมหากษัตริย์โดยไม่จำเป็นค่ะ
ครับ ครับญัตติบรรจุไว้อย่างนั้นครับจำเป็นเชิญต่อครับ
นำสถาบันเป็นข้ออ้างเพื่อแบ่งแยกประชาชน แอบอ้างสถาบันพระมหากษัตริย์ มาเป็นเกราะปิดบังความผิดพลาดล้มเหลวในการบริหารราชการแผ่นดินของตนเอง ละเมิดหลักนิติรัฐนิติธรรม และสิทธิมนุษยชน ทำลายระบอบคุณธรรมในระบอบราชการ แทรกแซงกระบวนการยุติธรรมการบริหารราชการแผ่นดินของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ได้ก่อให้เกิดความเสียหายต่อประเทศ ทั้งระบบเศรษฐกิจสังคม และกระบวนการยุติธรรมอย่างร้ายแรง พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี <coughs> ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพล ใช้งบประมาณของรัฐเพื่อสร้างความร่ำรวยมั่งคั่งให้กับตนเอง ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ จงใจปฏิบัติหน้าที่ที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีพฤติกรรมทุจริตต่อหน้าที่ แสวงหาผลประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบโดยกฎหมายสำหรับตนเองและพวกพ้องฝ่าฝืน และไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง นายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาด บกพร่องอย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ความสามารถ ไม่ควบคุมการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ส่งผลให้มีการแพร่ระบาด ในรอบสองอย่างกว้างขวางและรวดเร็ว สร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจของประเทศและส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างที่ไม่ควรจะเป็น ปกปิดอำพรางการจัดซื้อวัคซีนป้องกันโรค เพื่อเปิดช่องให้มีการทุจริต แสวงหาประโยชน์บนความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน ดำเนินนโยบายที่ก่อให้เกิด ผลประโยชน์ซับซ้อน นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ บริหารราชการแผ่นดินบกพร่องล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพ ไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ ไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้ภาวะผู้นำ ไร้สำนึกไร้ความรับผิดชอบ ลอยตัวหนีปัญหาเลือกปฏิบัติ พูดอย่างทำอย่าง ไม่ยึดถือหลักธรรมาภิบาลและไม่ปฏิบัติตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี แต่งตั้ง บุคคลที่ไม่มีคุณสมบัติ ความรู้ความสามารถ เข้ามาเพียงเพื่อแสวงหาประโยชน์แก่ตนเองและพวกพ้องในลักษณะแบ่งหน้าที่กันทำ ทุจริตในหน่วยงานที่กำกับ มีพฤติกรรมฉ้อฉล ปล่อยปละละเลยให้มีการทุจริต จงใจปกปิดข้อมูลปกป้องการทุจริตและแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ใช้อำนาจด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริต ไม่เสียสละไม่เปิดเผยและไม่มีความรอบคอบระมัดระวังในการดำเนินกิจการต่างๆเพื่อประโยชน์สูงสุดของประเทศ และประชาชนโดยรวม ผลของการปฏิบัติและละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทำให้ หน่วยงานของรัฐในกำกับเกิดความเสียหาย ผลกระทบต่อผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนอย่างร้ายแรง พลเอกอนุพงษ์พงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย บริหารราชการแผ่นดินโดยไม่ได้คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติ และความผาสุกของประชาชนโดยรวม แต่กลับใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่แสวงหาผลประโยชน์ เพื่อตนเองและพวกพ้อง ใช้กลไกทางกฎหมายเพื่อวางแผนในการทุจริต อย่างเป็นระบบและแยบยล ปล่อยปละละเลย ให้องค์กรในกำกับมีการทุจริตอย่างกว้างขวาง ใช้อำนาจด้วยความไม่ซื่อสัตย์สุจริตไม่เสียสละไม่เปิดเผยแต่กลับปกปิดการกระทำความผิดของตนและบุคคลแวดล้อม ไม่ยึดถือและปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี บริหารราชการแผ่นดินล้มเหลวผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติ ตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง นายณัฐพล ทีปสุวรรณ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ตั้ง ไม่เคารพหลัก สิทธิมนุษยชน ละเว้นและบกพร่อง ในการปฏิบัติหน้าที่ ไร้ประสิทธิภาพไร้ภูมิปัญญาไร้ความสามารถ ไร้คุณธรรมจริยธรรม ไร้สำนึก ไร้ความรับผิดชอบ ขาดวุฒิภาวะและความเป็นผู้นำที่ดี ใช้อำนาจแทรกแซงการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการประจำในลักษณะ กดขี่ข่มเหงข้าราชการในกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อให้มีบุคคลหลายราย ซึ่งเป็นพวกพ้องของตนเข้าสู่ตำแหน่ง และแสวงหาประโยชน์ โดยการทุจริต มีพฤติกรรมฉ้อฉลปล่อยปละละเลย ให้มีการทุจริต จงใจปกปิดข้อมูล เพื่อปิดบังการทุจริตผิดรัฐธรรมนูญกฎหมายข้อบังคับระเบียบ ไม่ยึดหลักนิติธรรมเลือกปฏิบัติ ไม่ยึดถือหลักธรรมาภิบาล และไม่ปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี นายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน บริหารราชการผิดพลาดบกพร่องอย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพ ปล่อยปละละเลยให้มีการแสวงหาประโยชน์จากผู้ใช้แรงงาน ไม่กำกับควบคุมผู้ใช้แรงงานต่างด้าวให้เป็นระบบ จนเกิดแรงงานผิดกฎหมายจำนวนมาก สร้างผลกระทบอย่างชัดเจนต่อการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จนส่งผลเสียหายแก่ประเทศและเศรษฐกิจอย่างกว้างขวาง กระทบต่อการดำเนินชีวิตของประชาชนอย่างร้ายแรง ขาด คุณธรรมและจริยธรรม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตมีพฤติการที่ใช้อำนาจเพื่อเอื้อ <coughs> ประโยชน์ให้กับตนเอง <coughs> และพวกพ้อง <coughs> ท่านโทษครับ <coughs> สร้างความแตกแยกให้เกิดในสังคมยุยงปลุกปั่นให้เกิดความเกลียดชัง <coughs> ระหว่างผู้เห็นต่างละเมิดหลักนิติธรรมขอน้ำสักแก้ว <coughs> โทษครับ นายศักดิ์สยามชิดชอบ <coughs> รัฐมนตรีช่วยว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม บริหารราชการโดยเห็นแก่ประโยชน์ของตนและพวกพ้อง โดยไม่คำนึงถึงผลเสียหายที่เกิดกับประเทศชาติและประชาชน เอื้อประโยชน์ให้กับกลุ่มทุนผูกขาด เพื่อให้ได้สิทธิ์ดำเนินกิจการของรัฐ โดยไม่รักษาผลประโยชน์ของรัฐ ทุจริตต่อหน้าที่และปล่อยปละละเลย ให้มีการทุจริตในหน่วยงานที่กำกับดูแล สมคบกันเพื่อ ปิดบังการทุจริต ไม่ยึดถือและปฏิบัติตามหลักการบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง <coughs> นายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ขาดคุณธรรมและจริยธรรม ใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่ที่แสวงหาประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง ไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ บริหารราชการผิดพลาดบกพร่อง ล้มเหลวอย่างร้ายแรง ไร้ประสิทธิภาพ มีพฤติกรรมทุจริตต่อหน้าที่และกระทำการอันเป็นการขัดแห่งผลประโยชน์ แสวงหา ประโยชน์อันมิควรได้โดยชอบด้วยกฎหมาย ใช้งบประมาณของรัฐ เพื่อเอื้อประโยชน์ให้กับตนเองและพวกพ้อง โดยไม่รักษาวินัยการเงินการคลังของรัฐอย่างเคร่งครัด ปกปิดข้อมูลความจริง ซึ่งควรจะบอกให้แจ้ง ยื่น ในการยื่นหรือการแสดงบัญชี รายการทรัพย์สินและหนี้สินขาดคุณสมบัติและมีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีเข้าสู่ตำแหน่งโดยไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญและกฎหมาย ทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลกลางเถื่อนและสร้างอิทธิพล ให้กับบริวารและพวกพ้อง ปกป้องพวกพ้องโดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ของประเทศชาติ เสนอให้มีการแต่งตั้งคู่สมรสที่อยู่กินกัน ชั้นสามีภรรยาเป็นข้าราชการการเมือง โดยไม่คำนึงถึงวุฒิภาวะและความเหมาะสม ไม่มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง จึงกราบเรียนมาต่อท่านประธานเพื่อโปรดบรรจุ ญัตตินี้เข้าสู่สภาผู้แทนราษฎรส่วนเหตุผลและรายละเอียดต่างๆจะเสนอ ต่อที่ประชุมในสภาผู้แทนราษฎรต่อไป ท่านประธานครับผม ใครจะขอกล่าวต่อไปอีกสักเล็กน้อยนะครับ ต้องกราบเรียนต่อท่านประธานว่า วันนี้เป็นวันที่มีความสำคัญมากนั่นก็คือเป็นวันที่จะต้อง ถูกบันทึกอยู่ในประวัติศาสตร์ชาติไทยเพราะเป็นวันที่ผมอยากจะกราบเรียนว่าเป็นวันเริ่มถอยหลังเข้าสู่จุดจบ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 4-5 วันจากนี้ไป กราบเรียนรัฐบาลด้วยความเคารพว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พรรคร่วมฝ่ายค้าน จะเปิดเผย ความไร้ประสิทธิภาพขาดเขลาเบาปัญญา ของผู้บริหารประเทศอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา จะเปิดโปงการทุจริตฉ้อฉลของพลเอกประยุทธ์และคณะ จะเปิดหน้ากากของพลเอกประยุทธ์ ที่ใช้อำนาจเบ็ดเสร็จทำร้ายประเทศชาติบั่นทอนประชาธิปไตย และคุกคามเสรีภาพของประชาชน ตลอดระยะเวลา6 ปี 8 เดือนกับ26 วัน ที่พลเอกประยุทธ์ บริหารประเทศนี้ ทั้งในฐานะหัวหน้าคสช.เป็นนายกรัฐมนตรีหลังจากการรัฐประหาร และในฐานะนายกรัฐมนตรี จากการเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญที่ถูกออกแบบมาเพื่อพลเอกประยุทธ์และพวกพ้อง ทำให้เศรษฐกิจของประเทศ พังพินาศ ประชาชน ทุกข์ยากแสนเข็ญ ยิ่งกว่ารัฐบาลใดๆ ในรอบ8 ทศวรรษ ประเทศไทยมีหนี้สินสาธารณะ มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ทุจริตใหญ่น้อย ละลายล้มละลายไปทั่วทุกหัวระแหง ยิ่งกว่าวิกฤตเศรษฐกิจทุกครั้งที่ผ่านมารวมกัน ประชาชนมีความทุกข์ยาก อย่างถึงที่สุด อึดอัดคับข้องใจในชะตากรรมที่ต้องใช้ชีวิตภายใต้การบริหาร ของพลเอกประยุทธ์ และสุดท้าย ก็ต้องตัดสินใจจบชีวิต ตัวเองลงมากที่สุด ท่านประธานครับ ผู้ชายคนหนึ่ง สิ้นหวังในชีวิตเพราะตกงาน จึงพาบุตรสาวตัวน้อยพเนจรไปพึ่งพา วัดที่วัดแห่งหนึ่ง ในตำบลหัวรอ อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา และเมื่อ ทุกข์ถึงที่สุด จนสุดที่จะทานทน เขาได้ตัดสินใจกระโดดน้ำ เพื่อหนีไปให้พ้น จากชีวิตที่มืดมน แต่ท่านประธานครับ สิ่งที่น่าเศร้าใจที่สุดนั่นก็เมื่อ บุตรสาววัย5 ขวบของเขา ร้องขึ้นมาว่าพ่ออย่าทิ้งหนู แล้วก็กระโดดน้ำตามพ่อลงไป ในที่สุด ก็จมน้ำตายทั้งคู่ ท่านประธานครับ ผมอยากจะรู้จริงๆว่า ในใจของ พลเอกประยุทธ์ รู้สึกอย่างไร สะเทือนใจไปด้วยหรือไม่ ประชาชนที่อยู่ในความรับผิดชอบ ของพลเอกประยุทธ์ทุกข์ยากขนาดนี้ ท่านยัง นอนหลับลงในแต่ละคืนคืนได้อย่างไร แต่ท่านยังยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นครั้งคราวได้อย่างไร พลเอกประยุทธ์ไม่เคยทำตามสัญญาที่ให้ ไว้ กับพี่น้องประชาชนเมื่อ6 ปีกว่าๆที่ผ่านมา ว่าจะคืนความสุขให้กับประชาชน แทนที่ พลเอกประยุทธ์จะเอาประชาชนเป็นศูนย์กลาง ท่านกลับ เอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แทนที่พลเอกประยุทธ์ จะคิดเก่งทำเก่งดังที่ท่าน ได้เคยอวดอ้างว่าการบริหารประเทศนั้น ไม่มีอะไรยากเลย พลเอกประยุทธ์กลับบริหารประเทศแบบคิดไปทำไปไม่มีการวางแผนไม่รอบคอบไม่รัดกุม กลับไปกลับมาและโยนความผิดให้กับประชาชน ทำให้เมื่อเผชิญกับวิกฤตอย่างโรคโควิด -19 ประชาชนจึงทุกข์แสนสาหัส ธุรกิจใหญ่น้อยจึงทยอยล้มลง แม้ธุรกิจที่เคยยืนหยัด ต้านวิกฤตมาเป็นระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมาก็ต้องปิดกิจการในยุคของพลเอกประยุทธ์ พลเอกประยุทธ์ลืมไปว่าประชาชน 67 ล้านคน จ่ายเงินเดือนให้กับเขา ทำงานเพื่อทำให้ชีวิตของประชาชนนั้นดีขึ้น ประชาชนต้องการนายกรัฐมนตรีที่ห่วงใยประชาชน มากกว่า นายกรัฐมนตรีที่ ห่วงรักษาอำนาจของตนเอง ประชาชนต้องการนายกรัฐมนตรี ทำสิ่งที่ถูกต้องมากกว่านายกรัฐมนตรีที่ สนใจ แต่ความนิยมในโพล ที่บรรดาริ้วล้อบริวารของ ท่านได้เสกสรรและปั้นแต่งขึ้นมา พลเอกประยุทธ์ ไม่มีวิสัยทัศน์ ไม่มีภาวะผู้นำ ไม่สามารถรวมพลังผู้มีความรู้ความสามารถ ให้เข้ามาช่วย งานในการพัฒนาประเทศชาติ พลเอกประยุทธ์ได้แต่อวดอ้างไปวันๆว่า ตนเองซื่อสัตย์ แต่กลับนิ่งดูดายวางเฉย ให้พวกพ้องและบริวาร ทุจริตฉ้อฉล รัฐบาลพลเอกประยุทธ์จึงเป็นได้เพียง รัฐบาลปรสิต ที่กัดกร่อนอนาคตของประเทศ และกลืนกินความฝันของพี่น้องประชาชน รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ไม่ใช่รัฐบาลของประชาชน โดยประชาชนและเพื่อประชาชน ท่านประธานที่เคารพครับ วันนี้เรามาประชุมกันที่สภาแห่งนี้ เพื่อร่วมกันยืนยัน ให้ประชาชนได้ประจักษ์ว่า การเมืองในระบบรัฐสภา ยังเป็นที่พึ่งหวังของพี่น้องประชาชน ดังนั้น เราต้องร่วมกันสร้าง การเมืองแห่งความหวัง เราจะประกาศศักดิ์ศรีของนักการเมือง ที่รักประเทศชาติรักประชาชน ว่าพร้อมที่จะทำหน้าที่อย่างองอาจ ไม่หวั่นเกรงต่ออำนาจอยุติธรรมใดๆและไม่หวั่นไหว ต่อผลประโยชน์ใดๆสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคร่วมฝ่ายค้าน จะอภิปรายคนแล้วคนเล่าไม่หยุดยั้งเพื่อแสดงหลักฐาน แจ้งให้ชัดว่าเราไม่อาจจะยินยอมให้พลเอกประยุทธ์ จะทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีได้อีกต่อไป แล้วฉุดรั้งให้ชีวิตประชาชน จมดิ่งอยู่ในความทนทุกข์ทรมานยิ่งไปกว่านี้ เราเชื่อมั่นว่าการอภิปรายในวันนี้ในครั้งนี้ จะเป็นแสงแห่งความหวังที่ส่องสว่างไปทุกหนแห่ง เพื่อไล่ความมืดมนที่ พลเอกประยุทธ์สร้างไว้เมื่อเกือบ7 ปีที่ผ่านมา และเพื่อให้กำลังใจพี่น้องประชาชนในทุกหมู่เหล่า จากเหนือสดจดใต้ ว่า เราจะต้องมีความหวังอยู่เสมอ เพราะจุดจบ ของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ กำลังจะมาถึงในไม่ช้านี้ ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อกระผม อภิปรายจบแล้ว กระผมใคร่ขออนุญาต ให้ท่านประธานอนุญาตให้สสสุทินคลังแสงจากมหาสารคาม ได้ อภิปรายขยายประเด็นของผมในฐานะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรต่อไป ด้วยความเคารพครับ
ครับ